ศาลาด้านบนก็จะเป็นศาลาไม้นะครับท่านผู้ชม เป็นศาลาไม้ทั้งหลังเลยครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศวิวสวยๆของบนยอดเขานะครับ สวยงามมากครับ กว่าจะขึ้นมาถึงยอดเขาได้ก็ เหงื่อท่วมครับผม แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ บรรยากาศดีมากครับ